สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นประเด็นกันอีกแล้วจ้าหลังจากที่เมื่อวานนะครับช่อง BABYMONSTER นะครับเขาออก Last Evolution EP 2 ออกมาแล้วนะจ๊ะซึ่งก็เป็นการปิดจบการ casting การร้องในส่วนของการร่วมทีมกันระหว่างสาวๆทั้ง 7 คน ในการร้องเพลงแรกก็คือเพลง Gone นะครับแล้วก็เพลงที่ 2 ก็คือเพลง Stay นะครับซึ่งยากทั้ง 2 เพลงเลยนะจ๊ะแต่ว่าในส่วนของผลการตัดสินว่าดีไม่ดียังไงของเพลง Stay เนี่ยจะอยู่ในต้น EP 3 เหมือนกับ EP 2 ที่เป็นเพลง Gone นั่นเองนะจ๊ะฟังแล้วจะงงหรือเปล่านะต้องไปย้อนดูกันเองนะจ๊ะแต่สิ่งที่กำลังเป็นประเด็นที่พูดถึงในตอนนี้ถึงน้องลิซ่าของเรานั้นก็คือน้องลิซ่าสายโหดจ้าแบบสวมวิญญาณองค์ลงองค์แม่มาแล้วนะจ๊ะ mentor ลิซ่าของเราทำสาวๆร้องไห้ไปหนึ่งกลุ่มนะแต่ว่ามันก็ยังไม่เคลียร์ว่าตกลงเนี่ยน้องลิซ่าของเราเป็นคนทำให้ร้องไห้งั้นหรอเพราะว่ามันเป็นประเด็น teaser สั้นๆที่แบบว่าตัดมาว่าลิซ่าเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยฉันแบบคอมเมนต์เย็นชาขนาดนั้นแล้วน้องๆจะร้องไห้ไหมอีกคนนึงเนี่ย YGX เขาบอกเฮ้ยเอาเลยพูดเต็มที่เลยได้เลยน้องลิซ่ามาถึงเข้าห้องมาจ้าดูสายตาน้องเหมือนกรรไกรอันคมกริบมองน้องๆที่ระเบียดนิ้วกันเลยนะแล้วก็มีจังหวะที่สำคัญที่สุดที่คนพูดถึงก็คือ stop นั่นเองจ้าเป็นจังหวะนี้แหละที่แบบเฮ้ยทุกคนแบบขนลุกมากๆกับประโยคนี้ของน้องลิซ่านะครับแล้วก็เป็นการแบบออกมาคอมเมนต์กันมากมายนะครับซึ่งแอดเนี่ยก็จะเอาคอมเมนต์จากชาวเน็ตว่าคิดเห็นยังไงกับจุดนี้ของน้องลิซ่ากันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะมาฟังกันเลยนะครับความเห็นแรกเนี่ยเขาก็บอกว่า mentor ลิซ่ากำลังมาฉันรักมันอะไรแบบนี้อ่ะอันต่อมาเขาก็บอกว่าที่ปรึกษาที่ดีถ้าคุณอยากเต้นเหมือนเธอคุณต้องฝึกซ้อมหนักเหมือนเธอเช่นกันอ่ะอันนี้แอดเห็นด้วยนะเพราะน้องลิซ่าเนี่ยตอนที่น้องเป็น trainee นะครับหรือเป็นเด็กฝึกเนี่ยโอ้โหน้องบอกว่าฝึกแบบวันหนึ่ง12 ชั่วโมง 18 ชั่วโมงหรืออะไรมากกว่านั้นด้วยซ้ำบางวันเนี่ยแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะซ้อมเต้นจนร่างกายเนี่ยโอ้โหแทบจะกล้ามเนื้อเนี่ยจำการเต้นได้หมดเลยนะไม่นั้นน้องเนี่ยคงไม่เป็นคนที่เวลาใครมาสอนน้องเนี่ยสอนครั้งเดียวแล้วน้องจำได้นะครับแค่ไม่กี่นาทีบางทีสอนแค่เป็นวินาทีน้องก็จำกล้ามเนื้อระบบร่างกายว่าจะออกท่าออกทางแบบไหนแล้วนะครับเรียกว่าเกิดมาเพื่อเต้นเป็นอัจฉริยะด้านการเต้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นการที่ได้น้องลิซ่ามาเป็นครูสอนในชั้นเรียนนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติยศของสาวๆวง BABYMONSTER อย่างมากนะจ๊ะมาดูคอมเมนต์อันต่อมานะครับอันนี้เขาก็บอกว่าฉันไม่ไว้ใจตัวอย่างตอนต่อไปจะเป็นยังไงถ้าสาวๆเต้นลำบากและร้องไห้ซิลเวอร์กันจึงขอให้ลิซ่าช่วยสาวๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแอดงงว่าไอ Silver Gun มันคืออะไรงั้นหรอถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ปืนสีเงินหรือปืนเงินแล้วมันคืออะไรหรือว่าคือ YGX คนนี้ที่มากับน้องลิซ่าเขามีฉายาว่า Silver Gun งั้นหรอซึ่งแอดไม่รู้นะครับแต่ว่าการที่ขอให้น้องลิซ่าช่วยนี่ก็คือมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าเนี่ยให้น้องลิซ่าเป็น mentor ก็ต้องไปขอร้องอะไรอีกนะจ๊ะอันนี้ก็งงนิดนึงนะแต่ก็เป็นการบอกว่าถ้าสาวๆเต้นไม่ไหวก็ให้น้องลิซ่าช่วยนั่นเองก็ถูกคนจริงๆนะ มาดูคอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้เขาก็บอกว่า mentor ลิซ่าทำเด็กฝึกร้องไห้ <laughs> ฉันรอดูอย่างใจจดใจจ่อแล้วอะไรแบบนี้นั่นเองโอ้โหคนนี้มารอดูน้องลิซ่าของเรานะสายโหดนะครับรอน้องๆร้องไห้กันได้ คือแอดอยากจะรู้ว่าตกลงน้องร้องไห้เพราะน้องลิซ่าหรือเปล่านะแต่แอดก็มั่นใจว่าไม่น่าจะใช่นะน่าจะร้องไห้เพราะตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะจ๊ะเพราะว่า EP 2 ที่ปล่อยมาเมื่อวานเนี่ยก็มีน้องผู้หญิงคนนึงเขาร้องไห้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยแบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับมาดูอันต่อมาอันนี้คนไทยเราไปแทรกคนนึงจ้ะเขาบอก stop ซะโหดเลยน้องฮ่าฮ่าฮ่าอันต่อมาเขาก็บอกว่าได้ยินว่า stop ฉันกลัวตายฉันคิดว่าฉันจะต้องร้องไห้เหมือนกันถ้าคุณเป็นครูสอนเต้นของฉันแต่ฉันก็ยังรักคุณนะ mentor ลิซ่าอะไรแบบนี้นะครับถึงน้องลิซ่าจะโหดจนคนที่บ้านจะร้องไห้ตามก็ตามแต่เขาก็ยังไม่หมดใจที่จะรักน้องลิซ่าอยู่ดีก็เหมือนแอดนั่นเองไม่ว่าน้องลิซ่าจะเปิดโหมดโหดขนาดไหนแอดก็จะรักแบบโหดกลับไปแบบนั้นเหมือนกันนะจ๊ะเป็นแรงกระแทกซึ่งกันและกัน <laughs> อ่ะมาอันต่อมานะครับอันนี้เขาก็บอกว่า
ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนในรอบแดนซ์เพราะมาตรฐานสูงมาก 100%
อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับไม่สูงมากได้ยังไงก็อย่างที่แอดบอกว่าคนที่เกิดมาเป็นนักเต้นระดับโลกอย่างน้องลิซ่านะครับแบบ born to be เป็นนักเต้นแบบเนี้ยโอ้โหมาตรฐานมันก็ต้องสูงอย่างนี้ละจ้ะน้องๆก็ต้องกดดันกันไปนะครับเพราะว่า YG เขาบอกแล้วว่าจะต้องคัดสรรเด็กที่ดีที่สุดแล้วก็เข้ากันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้อาจารย์ที่เก่งแบบนี้แหละมาถึงจะถูกคนนั่นเองนะครับอ่ะมาความเห็นสุดท้ายที่แอดคัดมานะครับอันนี้เขาก็พูดว่าผู้หญิงคนไหนที่ร้องไห้ฉันคิดว่ามันไม่ใช่เพราะลิซ่าแน่นอนทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเด็กฝึกกำลังร้องไห้เพราะว่าเธอไม่สามารถทำในสิ่งที่ mentor หรือนักเต้น YGX ต้องการให้พวกเขาทำได้ล่ะนั่นเองนะจ๊ะซึ่งความเห็นนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยเขามากัน2คนไม่ใช่พอน้องลิซ่าคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งอีกคน YGX เนี่ยเขาก็ไม่ได้โหดน้อยกว่าน้องลิซ่านะโหดพอๆกันจ้า <laughs> ก็ต้องบอกว่าน้อง BAEMON เนี่ยต้องผ่านสมรภูมิรบครั้งนี้ไปให้ได้โดยเฉพาะสาวไทยทั้ง2คนที่แอดเคยอ่านชื่อว่าพาริตะนะครับดูเป็นเด็กอินเดียไปแล้วหนึ่งนะแอดขอแก้นิดนึงนะน้องพาริตานั่นเองนะครับกับชิกิต้านะชิกิต้าจะได้ดูอินเตอร์ไปหน่อยนะจ๊ะสองคนนี้เนี่ยแอดเชียร์เป็นพิเศษเพราะว่าเป็นสาวไทยเหมือนกันแล้วก็เป็นน้องสาวของน้องลิซ่านะครับที่คายตะขาบให้กันแล้วอย่างแน่นอนเลยจ้าอ่ะก็มาตามเชียร์กันต่อไปว่าจะเป็นยังไงอาทิตย์หน้ามารอดูน้องลิซ่าของเราแบบเต็มๆกันนะครับเพราะว่าแอดรอมานานแล้ว2 EP แรกให้พี่เจนนี่เข้าไปแล้ว EP 3 กับ4เนี่ยขอน้องลิซ่าเต็มๆด้วยนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าเข้ามาแป๊บเดียวแต่เป็นที่พูดถึงไปทั่ว Twitter นะทำให้ตอนนี้ร้อนระอุเพราะ mentor สุดดุแต่สวยคนนี้จริงๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye กันก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ